สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อ้ำก็อยู่ที่พัทยานะคะ แล้วก็มาอยู่ที่เมืองจำลองนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะ เมืองจำลองของประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณโดยรอบๆนะคะ อ้ำยืนอยู่ท่ามกลางเมืองจำลองของโซนของฝ่ายต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋าตามอ้ำนะคะ มาดูชมนะคะว่าบริเวณโดยรอบๆนะคะ มีเมืองอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยจ้า
ค่ะก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นประตูชัยปารีสนะคะ ในโซนของส่วนของต่างประเทศ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีประวัติบอกเรานะคะ เป็นป้ายแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้เลยว่าสถานที่จุดนี้คืออะไร นะคะ ซึ่งจะเหมือนจริง มากๆเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อ้ำก็นำคลิป ส่วนของเมืองไทยให้กับเพื่อนๆได้ดูชมไปแล้ว ส่วนของต่างประเทศก็ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะว่า มีสถานที่และเมืองอะไรบ้างที่น่าสนใจ ตรงนี้นะคะ อ้ำเองก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ มาแล้วก็เพิ่งอ้ำเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เลยเก็บภาพ น่ารักน่ารักแล้วก็ความรู้นะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้เป็นแนวทาง สำหรับวันหนึ่งที่ว่าได้ผ่านมาแถวเมืองพัทยาแล้ว จะได้มีโอกาสมา แวะเที่ยวชมนะคะว่าเมืองจำลองนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่น่าสนใจ แล้วก็มีชื่อเสียงหลายๆท่านก็รู้จักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลนะคะ ว่ามีข้อมูลมีประวัติบอกด้วยนะคะ หอไอเฟล เราก็ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ แต่อันนี้ก็มาที่เมืองจำลอง เราก็จะได้เห็น เสมือนแบบต้นฉบับจริงเลยนะคะว่า มี ลักษณะแบบไหนนะคะ สถานที่ที่เมืองจำลองนี้ก็กว้างขวาง เนื้อที่ 30 ไร่ แล้วก็มี ที่จอดรถสะดวกสบาย ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบมินิสยามนะคะ ย่อส่วนแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญทั่วโลกนะคะ มาที่เดียวเราก็จะได้เห็นหลายๆสถานที่จุดสำคัญแบบนี้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆผู้สร้างก็เก่งมากๆเลยนะคะนำมารวบรวมทีเดียวมา ที่เดียวก็จะได้เห็นมากมายแบบนี้เลยนะคะ จะมีรถคันเล็กคันน้อย ต้นไม้ใหญ่น้อยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พิพิธภัณฑ์กองทัพเรือนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เราได้อ่าน ว่าประวัติความเป็นมาแบบไหนนะคะ ประตูชัยนะคะนะคะ มีอะไรที่ เราได้เรียนรู้นะคะ มากมายนะคะ สวยงามเหมือนจริงเลยใช่ไหมคะ หลายๆท่านก็คงไปที่สถานที่จริงมาแล้วนะคะ แต่อ้ำก็ เก็บแบบมินินะคะ ย่อส่วนมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ซึ่งตอนที่อ้ำมานี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ก็ พอสักครู่นึง อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะนะคะ สัญลักษณ์ มีข้อมูลประวัติต่างๆนะคะ ให้เราได้ ดูชมนะคะว่า ซึ่งอ้ำเองก็ไม่เคยเห็นนะคะ หลายๆจุดนะคะ แต่ก็มาได้เห็นนะคะ อยู่ที่นี่เลยนะคะ เมืองจำลองนะคะ ว่ามีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้เราได้ดูชมเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโยฮันนะคะนะคะ ก็จะมีประวัตินะคะว่า เกิดที่ไหนอะไรยังไงนะคะ บริเวณโดยรอบๆเมืองจำลองก็ถูก ตกแต่งนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็ มาแล้วเราก็จะได้เพลิดเพลินในการที่จะได้ชมเมืองต่างๆ ในโซนของเมืองไทย แล้วก็สถานที่สำคัญของ ต่างประเทศด้วยนะคะ อ้ำก็แยกออกมาเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์นะคะ สถานที่ที่สำคัญจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีป้ายชื่อบอกแบบนี้ ข้อมูลต่างๆ ให้เราได้อ่านนะคะ มาแล้วเราก็จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือว่าถ่ายเป็นวิดีโอสวยๆงามๆก็เก็บเอาไว้ดูได้นะคะ มาแล้วก็ครั้งหนึ่งเราก็ได้มามีโอกาสได้ดูชม แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะ ปราสาทนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่ง สถานที่ที่ มีข้อมูลประวัติต่างๆนะคะ ก็มาแล้วก็มาอ่านนะคะ มีอธิบายให้เราได้ฟังเป็นเบื้องต้นนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ ทำอะไร อ้ำก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากมายนะคะ ในทุกสถานที่ที่ได้อยู่ แล้วก็ได้พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ คลิปหน้าอ้ำก็จะนำ EP 2 นะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมในส่วนของสถานที่สำคัญของต่างประเทศ อีก EP 1 นะคะ กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจกับอ้ำเสมอมาเลยนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ